อันนี้เป็นหนังตลกเอ้ยไม่ใช่หนังตลกหนั
หนังรักหนังรัก
งรักหนังรัก
คิดถึงบนความว่างเปล่า ยินความเหงา จากใบไม้ร่วง จำได้ไหมว่าใครเป็นห่วง ดวงใจ คุณมานั่งที่ผมมา จะได้มองข้างล่างถนัดถนัด
ก็ดีสิคะ
เชิญเลยครับ ดูการทำธุรกิจ
ฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยอ่ะคุณคงจะมาบ่อยสิคะ
คุณอยู่กรุงเทพหรือเชียงใหม่
อยู่เวียงพิง
ประสบความสำเร็จทุกเรื่องไหมฮะที่เล่น
ก็ทุกเรื่องก็เจ้าของเขาไม่เจ๊งเขาก็เลยจ้างเรื่อยๆก็ความสำเร็จทุกเรื่อง
ยิ่งดังเข้าไปใหญ่
ครับแล้วก็
ตอน
เล่นหลังสุดเนี่ย เรื่องพิศวาสเสร็จแล้วก็ไปเรียนหนังสือต่อ แล้วเรียนจบพอดีที่รามคำแหง
อ๋อที่บอกว่า7 ปีเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อสรุปแล้ว ในภายใน7 ปีที่คุณที่ไม่จบที่เพราะคุณอยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว โอ้โห
วนอยู่นี่แหละ
วนอยู่เนี่ยนะ
ฮะ
ดีใจเรียนจบ
ดีใจเป็นอย่างมาก จบสักที
กดดันไหมฮะตอนนั้น
กดดันคือเพราะเรากลัวเราว่าจะต้องแบบหมดโควต้าแล้วทำอย่างไรเนี่ยโอ้โหนะ8 ปีแล้วยังไม่จบเนี่ยนะมันก็จะต้องแบบไปเริ่มใหม่อ่ะมันก็ได้มันตรงนั้นตอนนั้นเนี่ยกดดัน
แต่ก็ได้ทำงานเยอะประสบการณ์ชีวิต
ฮะ ใช่
ที่ในรั้วมหาวิทยาลัยคงไม่มีมั้ง
ไม่มีให้แต่ว่ามันก็
ค่ะ
มันถือว่าเราโชคดีอ่ะเราได้มีอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์เสริม ที่ทำให้เราเนี่ยแกร่งขึ้น
วิชาอะไรนะเสริมสร้างประสบการณ์
เสริมสร้างประสบการณ์ใช่ที่ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องเรียน เพราะฉะนั้นเวลานี้ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆที่ดูอยู่เลยนะฮะว่า เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยขอให้ใส่ใจ เพราะตอนนี้นะเราต้องมาเป็นอาจารย์เองเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่เด็กนะเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยคือก็โตแล้วเนี่ยแต่ว่าเรามันคือเหมือนกับเด็กคนนักศึกษาเราเนี่ยมีคอนฟ lict ในตัวเอง ใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเป็นผู้ใหญ่ที่ให้เขายอมรับแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะเป็นเด็กอ่ะ ก็ไม่อยากจะรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเวลา
เข้าใจค่ะ
งานที่จะต้องไปนะเราเคยเป็นเด็กเราจะรู้แต่ตอนนั้นเราไม่รู้สึกเราอะไรการบ้านอีกแล้วอาจารย์โอ๊ยใจอะไรไม่ได้กันอะไรกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแต่ว่าในขณะเดียวกันก็อยากจะได้ปริญญาอยากได้เกรดดีๆเนี่ย
สรุป สรุปแล้วพอ7 ปีในรั้วรามคำแหงจบแล้วเนี่ยตอนนั้นชื่อเสียงก็ยังมีมาโดยตลอดออกอัลบั้มมาตลอดเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็เป็นช่วงระหว่างไปเรียนเมืองนอกก็เวลาปิดเทอมทีหนึ่งก็
ก็กลับมาออกอัลบั้ม
กลับมาออกอัลบั้มทีนึง
พอจะจำได้ไหมคะว่าตัวเองนี่ออกอัลบั้มมาทั้งหมดแล้วเนี่ยกี่ชุด
รวมไปทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ16มั้ง16 อัลบั้มนะครับแล้วก็ไม่นับพวกที่เขาเอามา
โอ้ มี cover เหรอ
recover มาแบบรวมเป็น greatest hit เป็นนี่นั่นโน่นอะไรเนี่ยไม่นับ
ค่ะ
แต่ก็รวมเพลงที่ร้องไปทั้งอยู่ในอัลบั้มแล้วก็ร้องประกอบภาพยนตร์บ้าง ร้องการกุศลบ้างนี่นั่นโน่นสถาบันรวมแล้วประมาณ200กว่าเพลงได้
โอ้โห มีเพลงไหนที่มันแบบร้องแล้วมันตรงกับชีวิตเราจนแบบรู้สึกว่าแบบโหนี่มันชีวิตฉันเลย
มันโดนทุกเพลง
โดนทุกเพลงเลยเหรอ
โดนทุกเพลงแต่ว่าเวลาการร้องเพลงเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นว่ามันจะต้องเป็นเหมือนกับชีวิตเรานะเพราะว่าร้องเพลงก็เหมือนการแสดงอันหนึ่งแต่ว่าเราแสดงออกมาด้วย น้ำเสียง คือมันจะมาเสียงนี่มันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรา เชื่อในสิ่งที่เราร้องเหมือนกับเวลาเราเชื่อในสิ่งที่เราพูดเนี่ย
เราก็ใส่ความรู้สึก
มันจะออกมาเอง แต่ถ้าเราไปคาดเค้นมันออกมาเนี่ยคนฟังจะรู้ว่า เฟก มันจะแบบ ไม่ใช่
ดูเหมือนจะทำครบเกือบทุกอย่างนะฮะ
ครับ
เล่นหนังร้องเพลงเล่นละครไหม
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบละครเวทีละครเวทีก็เล่นเก็บอะไรนะ
ละครเวทีก็เล่นใช่ครับ เก็บดาวดวงใหม่ไปสายฟ้าใช่ครับ
ของคุณภัทราวดี กี่เรื่องฮะละครเวทีเล่นกี่เรื่อง
เล่นเรื่องเดียวแต่ว่าเล่น14รอบ
โอ้
ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ตอนนั้นเล่นกับใครอะ
เล่นกับคุณภัทรวดีแล้วก็คุณแต้มชลัดเฟื่องอารมณ์
อ๋อ
แล้วก็คุณลูกศร
อื
คุณลูก
ม
ศรเป็น
อืมธนาพร
ใช่ครับ
อืม
คู่กัน
อืมแล้วละครเล่นไหมคะ
ละครก็เล่นเรื่องสกุลกา
สกุลกา
ใช่ครับทางช่อง 5 ใช่ครับผม
ที่เขาเอามาเล่นกันใหม่เนี่ยนะ ที่ล่าสุดมอสเล่นเนี่ย
ใช่ละบทนั้นเลยนั่นละบทนั้นละ
เอาคุณเล่นเป็นตัวไหนฮะโอ้ไปเล่นตัวมอสโอ้โห
ครับไม่ได้เล่นเป็นต้นไม้ผมเล่นบท
<laughs> อ่า
เล่นบทนั้น
แล้วถ้าเกิดให้ในวงการที่อยู่มาจนถึงตอนเนี้ยที่ในยุคนั้นเนี่ยให้เราคิดถึงเพลงที่เราคิดถึงจังเลยเนี่ยเพลงเนี้ย พอจะมีเพลงไหนบ้างไหมคะ
คือเพลงของผมเองหรือเพลงอื่น
เพลงอื่นๆก็ได้หรือ
คือมันแล้วแต่อารมณ์ไงสมมติว่าอารมณ์เราชุ่มไปมองในเรื่องของรักเพลงที่แบบโอ้เพลงรักเราก็จะนึกถึงเพลงแบบ ประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นเพลงพวกอกหักเราก็จะนึกอีกประเภทหนึ่ง
แล้วส่วนใหญ่อารมณ์คุณเป็นอารมณ์ไหนอะ
อารมณ์แปรปรวนครับ
วัย ถึงวัยค่ะอารมณ์แปรปรวน
อารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวน
ค่ะแล้วเพลงของตัวเองอะคะเพลงของตัวเอง
เพลงของตัวเองเหรอครับก็ คือเพลงเราร้องแล้วเราก็จะจบไว้ตรงนั้นไงเพราะว่าเพลงที่ร้องเนี่ย มันจะมีเรื่องราวมี story ของมัน ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่อินอยู่กับเพลงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อารมณ์ของเรานะเป็น
แปรปรวน
แปรปรวนอยู่ในช่วงนั้น <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเพลงอกหักทั้งหลายเนี่ย
เออ
โอ้เราไปอินอยู่กับเขานี่ชีวิตเราแบบ suffer นะ
โอ้ย เต้นไหมสุชาติชวางกูรเต้นบ้างไหม
อะไร เต้น
เหรอเต้นด้วยเหรอคะ
กระเดวกระเดวนะ
ไม่คุณเต้นแบบเป็นเรื่องเป็นราวไหมเต้นแบบ
ก็เคยเรียนเต้น
อ๋อเหรอคะ
ครับแล้วก็ในคอนเสิร์ตก็มีเวลาเขาสอนให้เราเต้น
คอนเสิร์ตนี้แหละคอนเสิร์ตที่จะมีเนี่ยคุณต้องเต้นเยอะๆแล้ว
ก็
โอ้ฮะ
เต้น
วัยเรายังเป็นวัยที่ยังเต้นได้อยู่
ได้เต้นได้เต้นได้แต่ว่าเวลาเต้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องกราบเรียนนิดนึงนะครับ
จริงเหรอพี่
ถ้าร้องจริงๆเนี่ยคุณก็จะเต้นได้ระดับหนึ่งคุณจะแบบว่าอะไรขนาดนี้แบบตับไตไส้พุงย้าย เปลี่ยนตำแหน่งแห่งที่ตำบลแล้วแบบจะเสียงนิ่งอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่ร้องแล้วล่ะคุณ lip sync อันนั้นเป็นอัลฟาซ่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าร้องจริงๆเนี่ยนักร้องจริงก็จะเต้นได้นิดหน่อยเพราะว่าถ้าเขาต้องร้องเพลงอยู่เนี่ยไม่มีทาง
อ่า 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 อืม อืม อืมอืม
ระดับขนาดไหนก็ไม่มีทางถ้าเวลารู้สึกว่าเป็นเพลงรักเนี่ยนะก็จะต้องนึกถึง3เพลงนี้ก่อนเลย
เพลงไงฮะ
If Only You Knew ของ Patti LaBelle
อ๋อ โอ้แพทที่ลาเบลโอ้โห
คนนี้นี่แบบเป็นคนที่ร้อง
นานมากนะคุณพี่ยุค 80เลยนะน่ะ
ใช่แล้วก็ยังอยู่ยงคงกระพันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคนนี้เป็นคนที่ร้องเพลงแบบเขาเรียกว่า รักเหลือเกินถ้ารักนี่รักให้หมด
อ่ะร้องยังไง
ให้ทั้งหัวใจตับไตไส้พุงนะฮะรวมทั้งแบบหูชั้นในชั้นนอก
เวลาคุณ นั้นมันน้ำชานะตับไตไส้พุง น้ำชาน้ำชา
<laughs> อ๋อเขามีเหรอ
ชื่อน้ำชา
เพลงรักเขาให้หมดทั้งตับไตไส้พุง
ชื่อน้องน้ำชาใช่ใช่
หัวหูชั้นในชั้นนอกกึ๋นผ้าคีริ้วอะไรให้หมดเลยคนนี้ร้องอย่างนี้เลยเพลงนี้If
อ่า
Only You Knew
อ๋อ
Only you knew
นี่คลาสสิกหมดเลยนะเนี่ย
how much I do
อืม
love you
อ่า แบบเพลงที่แบบว่าโหยหวนหอยหวน
แล้ว โหยมากแล้วเพลงนี้นะครับเวลาไปฟังในตอนท้ายๆเนี่ยหลังคาบ้านไม่ดีไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวรับรองทะลุแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เพราะโอ้โหแบบพุ่งอย่างนี้เลย
อะไรพุ่งอารมณ์เหรอ
เสียงพุ่งอารมณ์พุ่งแบบโอ้โหฟังแล้วแบบ
อะไรพุ่งเนี่ยงงงอยู่เนี่ย
เสียง
อ๋อโอเคโอเค
เสียงพุ่ง
สรุปแล้วส่วนใหญ่เพลงสากล
จะเป็นเพลงสากลนะครับหรือว่าอย่างเพลงที่ชอบของเราลักษณะเพลงรักอย่างเงี้ยที่เราที่ผมชอบนะก็ยังมีเพลง
อ่า
Color of Love
Color of Love Phil เขาไม่ใช่
ของ Billy Ocean
อ๋อ Billy Ocean ฉันก็ Phil Collins
What is the color อ๋อนี่ชอบเพลงสไตล์ฝรั่งนะแต่จะชอบเพลงคนผิวสีเพราะเราเป็นคนผิวสีเราต้องชอบเพลงผิวสี
อ่า อ่า สีอะไรเนี่ย
นี่เหรอสีกระดำกระด่างโอเคอย่างเพลง Color of Love Color of Love เนี่ยจำได้รู้จักไหม
บิลลี่โอเชียน รู้จัก
What is the color of love? What do you see?
แต่ว่าโอ้โหมัน
Is it warm? Is it tender
อ๋ อ
when you think of me? โอ้โห
อ๋อแสดงว่าชอบส่วนใหญ่เรื่องของความหมายใช่ไหม
ใช่ความหมายมันแบบสุดยอดนะ
คุณขาเพลงไทยมีบ้างไหมคะคุณ
เพลงไทยก็มีลาที่ปากน้ำน้ำตาเจ้ากำพรำร่วง เกิดไม่ทันอีกสิ
ไม่หมายถึงว่าในยุคคุณในยุคที่สุชาติชวางกูรกำลังดังๆอยู่เนี่ย ก็มีหลายคนเลยล้อมรอบมีใครบ้างคือเราเคยคิดอยากฟังเพลงคนอื่นบ้างไหมที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ
คือจะไม่ค่อยได้ฟังไงเพราะว่ามัน
แต่สากลซะมากกว่า
จะอยู่ในสถานะที่แตกต่างกันนะคือเวลาผมจะฟังเพลง อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องมีความชื่นชมในตัวศิลปินคนนั้นนะก่อน จะต้องชื่นชมในความสามารถก่อน แล้วจึงจะไปฟังเพลงของเขา แล้วก็จึงจะลงไปเข้าถึงเนื้อหา แล้วก่อนแรกมันต้องชื่นชมคนนี้ก่อนว่าโอ้โหนักร้องคนนี้นี่แบบ ไม่ธรรมดาว่ะ
มีไหมฮะมีไหมระยะหลังๆนี่มีไหม
ในเมืองไทยเหรอ
มีบ้างไหม มันน่าจะมีบ้างเสียง
เท่าที่ได้ฟังผ่านหูนะแต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะครับเท่าที่ได้ฟังผ่านหูเนี่ยก็มีคุณคิววงฟลัวคนหนึ่งล่ะ
ฟลัว
วงฟลัว วงฟลัวคิวอ่ะที่ร้องเพลง
คิววงฟลัวที่ร้องเพลง
ถ้าบอกว่าเพลงนี้นะ